นี่มันคืออะไร ผมเก็บได้ที่เบาะหลังรถ มันคืออะไร
ฉันจะไม่แก้ตัวเลยทั้งนั้น ฉันขี้เกียจอธิบาย ฉันยอมรับ ฉันยอมรับ
คุณทำมันเมื่อไหร่
ก็ตั้งแต่วันที่คุณออกไปอบรมต่างจังหวัดนั่นแหละ
อิงฟ้า คุณมันเป็นผู้หญิงที่ไม่รู้จักละอาย หน้าด้านหน้าไม่อาย ที่ผ่านมาเนี่ย ผมไปเห็นค่าผู้หญิงอย่างคุณได้ยังไงเนี่ย ผมมันตาบอด ผมมันตาบอดไปเอง
พี่ตั้ง เดี๋ยวก่อนสิ คุยกันก่อน
ปล่อยผมเดี๋ยวนี้ นี่อิงฟ้า คุณจำได้ไหม ว่าคุณรับปากกับผมว่ายังไง คุณบอกกับผมว่า คุณจะลดความอ้วน คุณจะลดความอ้วน คุณจะไม่กินจุกจิกแบบนี้อีก แล้วนี่มันคืออะไร มันคืออะไร โอ้โห กลิ่นมันขึ้นตาเลย กลิ่นบลูเบอร์รี่มันขึ้นตาเลย นี่อย่าบอกนะ ว่าคุณแอบกินแยมบลูเบอร์รี่อ่ะ คุณดูสิ มันเหนียวเหนอะหนะไปทั้งซองแล้วเนี่ย คุณกินเข้าไปเนี่ยมันจะไม่อ้วนได้ยังไง แล้วคุณก็จะมาบ่นว่าผมไม่ยกคุณผมไม่อุ้มคุณเหมือนเมื่อก่อน แล้วดูสิ่งที่คุณกินเข้าไปสิเฮ้ยแยมบลูเบอร์รี่ มันจะไม่อ้วนได้ยังไง ผมยกคุณไม่ไหวแล้วผมอุ้มคุณไม่ไหวแล้ว
<laughs> วันหลังฉันจะระวังให้มากกว่านี้นะ ฉันจะไม่กินของพวกนี้อีกแล้ว ฉันสัญญานะว่าฉันจะไม่กินขนมแบบนี้อีกแล้ว จริงๆนะ ฉันสัญญา
คุณสัญญาแล้วนะ
จ้า สัญญา
เรื่องที่เกิดขึ้นผมขอหลับหูหลับตาทำเป็นไม่รู้เพื่อครอบครัวของเราก็แล้วกัน ผมหวังว่าคุณจะไม่ทำผิดต่อผมอีกนะอิงฟ้า
ฉันไม่น่าทำผิดพลาดต่อสามีแบบนี้เลย เพียงแค่ความต้องการของอารมณ์ชั่ววูบ ฉันสัญญานะว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำผิดต่อครอบครัวอีก ฉันขอโทษนะพี่ตั้ง พี่ตั้งคะ เรากลับบ้านกันเถอะค่ะ
จ้าแล้ว อย่าลืมลดความอ้วนด้วยนะ อย่ากินอีกล่ะ